อ๋อสวัสดีครับวันนี้มาเปิดกิจ Drogba กันครับเดี๋ยว วันนี้เป็นกล่องกลางนะเพราะว่ากล่องสูงเปิดไปละเดี๋ยวผมแปะภาพไว้ให้ตาม insert วันนี้ก็มาเปิด4ชุด จะเป็นกล่องกลางกล่องใหญ่เปิดไปแล้ว3เจ๊งครับเดี๋ยวเรามาดู M กันก่อนเลยได้เท่าไหร่ ตรงนี้มี17นะครับ โอเค17 5โอ้ยได้เยอะอยู่ครับ เพิ่มมา7แล้วครับ เหลืออีกเท่าไหร่7 7 7บวกเท่าไหร่วะนะ7บวกมา13 20โอ้ โอเควันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Drogba 3 2 1ขอให้ได้ขอให้โดน ฟับท็อป150โบะ ไม่ท็อป
เฮ้ยของดี
แต่ stat เยอะมากครับ150 100โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดการ์ดรองก่อนนะครับเดี๋ยว น่าจะ การ์ดรองของเราไม่การ์ดอะไรดี การ์ดอะไรดีพี่
บวกห้าไง
บอกห้านี่ละเปิดแบบคนเลย
อืม
ไฟมาว่ะ ใครวะ มิลานเลียวได้เลียว
เฮ้ย
เลียวบวกห้า
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับต่อไปเราจะไปลุยที่102การ์ด เอ้ยเชี่ยได้ TM มาแล้ว
โอ้เปิดเผยทีเอ็มอะบวกหนึ่งอืมดีสุดก็กิลเลตอะ
อะ ได้ TM มาครับแล้วก็แลน ดักลิดเคนนี่ดักลิดไอ้เหี้ยสกิปไม่ออก ฟับโอ้โห ได้21มา การนี้ไม่มีลุ้นมันเปิดไปชุดใหญ่ไม่มีอะไรเลยครับ เอามาดูเผื่อมีของอุ้ย
เนี่ยพี่ ได้คิมมิกพี่ได้คิมมิกจากการนี้แหละ
ไฟมา ใครวะซีซี
ส่งสองเป้า
เอ้ยบ๊อบมี่มัว อะไรครับ โอ้โห น้องเกิน เฮียไฟมาครับ DC ฮอลแลนด์
เฮ้ยหมูแฮม
ดัลลี่บินเนี่ย
เฮ้ย บินบิน
ดัลลี่บินครับ
800,000อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่กับการ์ดเนี่ยไม่ไหววะ
ได้อยู่
ไฟมาอีกแล้ว อาราบาปะ บวก 8ไป
อาราบาว่ะ อาราบาบอกแปดไหม
เอ
เฮ้ย
้ยไอ้ยะไอ้ยา
มือทองว่ะ
มือเริ่มมาครับ ไปการ์ดไหนดีอ่ะอันนี้เนาะเพราะว่ามันไม่การันตีอ่ะ
อืมอันนั้นแหละ
เดี๋ยวเราขอเปิดขั้นเรียกดวงอ่ะ สองใบไปเลย
อันนี้ไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ย
อันนี้ไม่น่ามีไม่มีจริงๆหาได้เอโต้ได้ฟูบาซ่าได้ฟูบาซ่าสองตัวเลย
ไม่น่ามีอะไรอันเนี้ย
ทำบาซ่าดิไป การนี้ ไอ้ที่มันลุ้นยากว่ะ111อ่ะแม่งมีใครบ้างวะ
เฮ้ยมีแต่ดีๆหมูแฮมอันเนี้ย
โดมา แม่
111บวกเลยนะ
ขอไม่เยอะแต่ขอโด
ร้อยเท่าไหร่วะ122นะขึ้นมั้ง การ122ขึ้น เฮ้ยเคนเปล่า
เคน
เคนว่ะหมูแฮมเคนบอกไป
เคน โอ้เจร้าน
หมูแฮมมือทองว่ะ
ได้อยู่ต่อไปท็อป150นะครับ ก็มีสูตรไหม อันไหนดี
กดไปเถอะ
กดไปเหรอ
กดเลย
ตัดพอจัด
อันเนี้ยมันได้ดีอยู่แล้วมัน2,000บวกอยู่แล้ว
เอ้ยเจนเอ็มเฮียฝรั่งเศส ลิเบอรี่ปะ โอ้ย
เฮ้ยคุ้มจัด บอกแล้วกิน Drogba ดีกว่าเยอะถ้าจะเอาอันนั้นนะ กิน Drogba ดีกว่า
ขอ MD เอาได้ไหม เจนเอ็มอีกละ โอ้ใครวะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮอร์นันเดสไง
มันดีเหรอเฮ้ยฮูโก้ไอ้เหี้ย
เฮอร์นันเดส เอาอีกคูโก้ซันเชสด้วยอ๋อเม็กซิโกนี่หว่า มันมีสองตัวนี่หว่า
ไอ้เหี้ย11 ล้าน เอ้ยคุ้มกว่าแพ็คที่ผมเปิดเมื่อกี้อีก <laughs> คุ้มกว่าไอ้กล่องใหญ่อีก
คุ้มโอ้บอกว่าคุ้ม
ไม่ได้แพ็คอะไรว่า2,000หรอ
อ่า
หรือ 500
อันนี้ แพ็คกลางอะพี่ของ Drogba
แน่2,000
บอกแล้วว่าคุ้ม
เอ้ยยูที
ดี
เฮ้ย
เฮ้ย
บาติ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเบเมอร์
โอ้หลุด เบเมอร์ว่ะ
อ้าย
อายุโอ้โหรวมๆนี่เกือบ40 ล้านนะ50 ล้านเลยนะเนี่ย
ไปครับเราไปดูผลประกอบการกัน ก็ คำนวณได้ อะไร11 7อันนี้ก็ตี12อันนี้ตี ปัดขึ้นไป8 20 30
ตีไปเลยนะ35M
35ครับเศษอันนี้ประมาณ
แล้วบวกกับ M เท่าไหร่
M ล้วนอีก19ครับ
โอ้โหเกือบ40กับ 50M อะ
ไปขอจบคลิปแค่นี้ครับมารีวิวกิจ Drogba ขอบคุณมากครับ see you ครับ